ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ เอาละยังไงเมื่องานนี้มาเปิดโผ ผลงาน ห้า นัดหลังของทั้งสองทีมก่อนที่ทีมชาติไทยจะปะทะกับทางของทีมชาติอิรักในช่วงของเย็นวันนี้โดยความเคลื่อนไหวของมาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยป้องกันแชมป์ศึกฟุตบอลคิงส์คัพ สองพันยี่สิบห้า ณ สนามกรีบบัวจังหวัดกาญจนบุรี สี่ทีมเข้าร่วมฟาดแข้งประกอบไปด้วยไทยที่เป็นเจ้าภาพ อิรัก ฟิจิ และก็ฮ่องกง โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยมีคิวลงสนามรอบชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติอิรักท็อปอันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลกในวันที่ เจ็ด กันยายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยกันนี้เปิดผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมก่อนเกมที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่จะปะทะกับทีมชาติอิรัก โดยเปิดผลงานห้านัดหลังสุดของทีมชาติไทยนะฮะก็จะมีดังต่อไปนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนสาม สองพันยี่สิบห้า ไทยชนะอัฟกานิสถานไป สองต่อศูนย์ ยี่สิบห้า เดือนสาม สองพันยี่สิบห้า ไทยชนะศรีลังกาเป็นต่อศูนย์ สี่ เดือนหก สองพันยี่สิบห้า ไทยชนะอินเดียไป สองต่อศูนย์ สิบ เดือนหก สองพันยี่สิบห้า เติร์กเมนิสถานชนะไทยไป สามต่อหนึ่ง และก็วันที่ สี่ เดือนเก้า สองพันยี่สิบห้า ไทยชนะฟิจิไป สามต่อศูนย์ ส่วนผู้ฟังผลงานนัดหลังสุดของทีมชาติอิรักก็จะมีวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสาม สองพันยี่สิบห้า อิรักเสมอคูเวตไป สองต่อสอง ยี่สิบหก เดือนสาม สองพันยี่สิบห้า ปาเลสไตน์ชนะอิรักไป สองต่อหนึ่ง หก เดือนหก สองพันยี่สิบห้า อิรักแพ้เกาหลีใต้ไป ศูนย์ต่อสอง สิบเอ็ด เดือนหก สองพันยี่สิบห้า จอร์แดนแพ้อิรักไป ศูนย์ต่อหนึ่ง สี่ เดือนเก้า สองพันยี่สิบห้า อิรักชนะฮ่องกงไป สองต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ โดยปัจจุบันทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาสดาอิชิอิรั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยสอง ของโลก ส่วนทีมชาติอิรักรั้งอันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลกในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันด้วยครับ เดี๋ยวเจอกัน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเบรบินซูราก้าประกันหลังทีมชาติอิรักพูดถึงก่อนเกมชี้ชะตากับทีมชาติไทยในช่วงของเย็นวันนี้ โดยความเคลื่อนไหวก่อนที่ทางด้านของฝั่งมาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยป้องกันแชมป์ศึกฟุตบอลคิงส์คัพ สองพันยี่สิบห้า ณ สนามกรีบบัวจังหวัดกาญจนบุรี สี่ทีมเข้าร่วมฟาดแข้งประกอบไปด้วยไทยที่เป็นเจ้าภาพ อิรัก ฟิจิ และก็ฮ่องกง โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยมีคิวลงสนามรอบชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติอิรักท็อปอันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลก วันที่ เจ็ด กันยายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยเรบินชูราก้าประกันหลังทีมชาติอิรักได้พูดถึงก่อนเกมชี้ชะตากับทีมชาติไทยในครั้งนี้โดยที่ระบุว่าผมคาดหวังว่าวันพรุ่งนี้จะลงสนามไปเพื่อจะคว้าชัยชนะและจะทำได้ดีทั้งสองครึ่งของเกมการแข่งขันนี่คือการเตรียมความพร้อมสำหรับโปรแกรมในช่วงเดือนตุลาคมแน่นอนว่าเราเองก็พร้อมที่จะชนะในเกมเกมนี้และก็แสดงฟอร์มการเล่นที่ดีกว่านี้ออกมา ถือเป็นเรื่องที่ดีที่ได้มาเก็บตัวกับทีมชาติอิรัก พวกเราเองกำลังมองไปถึงฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนตุลาคม ที่ต้องเจอกับอินโดนีเซียในช่วงเกมแรก และมีเวลาเพียงแค่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ในการเจอกับซาอุดิอาระเบีย เราจะต้องเรียนรู้กับมีเวลาพักพักที่น้อย ก็จะได้เรียนรู้จากทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ มองว่าพวกเราเองนั้นจะมีความสุขจากเกมในวันพรุ่งนี้ และก็เป็นเกมที่ดีสำหรับทั้งสองฝ่าย ฝากแฟนบอลทั้งที่สนามและก็ทางบ้าน พวกเราจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เพื่อให้ทุกคนนั้นมีความสุขในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงกุนซืออิรักพูดถึงทีมชาติไทยก่อนแมตช์ชี้ชะตาแชมป์ในช่วงเย็นวันนี้ โดยความเคลื่อนไหวก่อนที่มาสดาอิจิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทย ป้องกันแชมป์ศึกฟุตบอล คิงส์คัพ สองพันยี่สิบห้า ณ สนามกลีบบัว จังหวัดกาญจนบุรี โดยสี่ทีมเข้าร่วมฟาดแข้งประกอบไปด้วยไทยที่เป็นเจ้าภาพ อิรัก ฟิจิ และก็ฮ่องกง โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยมีคิวลงสนาม รอบชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติอิรัก ท็อปอันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลกในวันที่ เจ็ด กันยายน เวลา ยี่สิบนาฬิกา โดยกาเรแฮม อาโน หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติอิรัก ได้พูดถึงเกมก่อนชี้ชะตากับทีมชาติไทย โดยเขาเองก็ระบุนะว่า ขอบคุณสำหรับโอกาสในการมาที่นี่อีกครั้ง เป้าหมายของเราเนี่ยตั้งแต่เอ่อเรียกว่าแรกเลยก็คือการได้เล่น สอง เกมที่มีคุณภาพในทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ การได้เจอกับทีมชาติไทยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราในการเตรียมความพร้อมที่จะเจอกับอินโดนีเซียในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงเดือนตุลาคม ทีมชาติไทยเองนั้นก็เป็นทีมที่ดี และก็โซนเดียวกับอินโดนีเซีย และก็มีแรงกิ้งที่สูงกว่า เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุก และเราเองนั้นก็พร้อมสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้ โดยสภาพทีมจากเกมแรกเราเองก็ได้อีกชุดในการลงสนาม แต่คนที่เหลือก็พร้อมเต็มที่ เราต้องมองไปถึงช่วงเวลาอีกประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ข้างหน้า เพื่อที่จะให้พร้อมที่สุดในช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนตุลาคม ครั้งนี้เราก็ต้องส่งนักเตะบางคนลงไปบ้าง เพื่อเป็นการทดสอบนักเตะหน้าใหม่ บางคนในทีมของเราในครั้งนี้ โดยสถิติไม่เคยโกหกใครนะฮะ เราเองก็มีโอกาสยิงมากถึง ยี่สิบสี่ ครั้งในเกมที่พบกับฮ่องกง ซึ่งเกมที่ผ่านมาก็มีเรื่องที่ของสภาพจิตใจ ที่เราเองนั้นก็แสดงให้เห็นแล้ว เราโดนนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ในครั้งนี้ก็จริง แต่ว่านักเตะยังแสดงออกได้อย่างน่าประทับใจ เกมนี้เป็นเกมใหญ่ สภาพจิตใจก็อาจจะแตกต่างกันออกไป เราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม เกมล่าสุดเราโดนนำก่อน แต่ตามตีเสมอได้โดยใช้เวลาแค่สองนาที และครองเกมจนจบเกม ในเกมกับไทย วันพรุ่งนี้จะเป็นโอกาสที่เรานั้นจะได้ทดสอบเกมรุกของทีม ซึ่งพวกเราเองมีทักษะเทคนิคที่ดี การมีสิ่งนี้มันไม่เพียงพอแต่ต้องใช้ให้ถูกต้องด้วยแน่นอนว่าจิตใจของทีมก็ถือว่าเป็นทุกอย่างในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะหากผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าทางด้านของฝั่งกุนซือทางอีอาอิรักนะฮะก็ค่อนข้างที่จะเน้นหนักในครั้งนี้ว่าจะเอาแชมป์ให้จงได้และจะทดสอบทีมกับทีมชาติไทยให้เต็มที่เพราะฉะนั้นไทยอย่าได้ประมาทเป็นอันขาดนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแฟนบอลเสียงแตกหลังจากที่อิชิอิปริแตกคลิปฟรีคิกหลุดในครั้งนี้หลังเกิดเหตุการณ์คลิปการฝึกซ้อมลูกตั้งเตะหลุดเปิดเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียซึ่งมาสดาอิชิกุนซือทีมชาติไทยโมโหอย่างมากและก็พูดถึงกรณีนี้ในห้องแถลงข่าวจบเกมคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด วันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมาล่าสุดเสียงของแฟนบอลมีคอมเมนต์แตกไปสองฝั่งโดยที่ไม่เห็นด้วยกับอิชิโพสต์กันว่ามึงเล่นได้แค่นี้ไม่ต้องปิดหรอกนะแผนไม่ได้มีอะไรเลยโอกาสยิงมากกว่า ยี่สิบ ครั้งนักเตะจบไม่ได้บอกแผนโค้ชไม่อ่าไม่มีอะไรเลย ตลกมากเลยนะส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าว่างๆไปนั่งดูบอลเดินสายหน่อยนะครับการเข้าทำประตูสู้ๆครับ ต่อมาซุ่มยังไงใครก็เดาออกไปเปลี่ยนยกชุดทุกนัด สิบเอ็ด ตัวจริงในใจไม่เคยมีเคาะไปมาวันไหนส่งคืนหลังหลุดเดี่ยวยิงติดโกโล่งๆยิงข้ามคานทั้งหมดนี้เดายากมากเลยนะ ส่วนทางฝั่งที่เรียกว่าด่าสื่อมวลชนคอมเมนต์ว่าจะซ้อมยังไงก็แล้วแต่โค้ชแต่การไปถ่ายคลิปแบบนั้นมันไม่ถูกต้องครับไม่มีที่ไหนเขาทำกันอยู่แล้วแล้วมันสมควรถ่ายแล้วแพร่ภาพเหรอจะมากจะน้อยมันก็มีผลได้ทั้งนั้นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนไทยก็แปลกเอาคลิปลงซ้อมทั้งที่จริงๆแล้วมันควรจะเป็นความลับอยู่แล้วทีมไหนเขาทำกันมีแต่คนไทยนี่แหละครับติดคอนเทนต์เกินโดยโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่จะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศพบกับอิรักในวันที่ เจ็ด กันยายนเวลา ยี่สิบนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง YouTube บี จี Sport และก็ Television Now ในขณะนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันสักหน่อยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อเจ้าปอนเปิดเผยหลังทำประตูตามตีเสมอให้ไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในเกมดวลกับทางของเลบานอนไป สองต่อสอง ในขณะนี้ โดยกันนี้ชนภัทรบัวพันธ์กองหลังทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเปิดเผยหลังเกมที่เจ้ากับทางของฝั่งเลบานอนไป สองต่อสอง ศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกกลุ่ม เอฟ นัดที่สองเมื่อคืนที่ผ่านมาณสนามธรรมศาสตร์สเตเดียม โดยหลังจบเกมเจ้าปอนก็ที่เป็นฮีโร่ของทีมก็มงประตูตามตีเสมอ สองต่อสอง เกมนี้เผยนะว่าเกมนี้ก็เล่นยากกันทั้งสองทีมครับเพราะว่าฝนตกค่อนข้างจะหนักและเราเองนั้นต้องปรับวิธีให้เข้ากับสภาพสนามในตอนนั้นโดยจังหวะการทำประตูเป็นเหมือนกับว่าผมเนี่ยปรับตามสถานการณ์เกมตอนนั้นเพราะว่าตอนแรกที่ลงไปเล่นผมเองก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเล่นข้างบนในครั้งนี้โดยในการตามตีเสมอมันทำให้เรานั้นรู้ดีว่าถ้าเราไม่ยอมแพ้ ก็สามารถที่จะกลับมาได้ตลอด แต่ก็การก่อนเริ่มเกมตั้งเป้า สาม แต้มอยู่แล้วครับ ไม่ได้ตั้งเป้าว่าเสมอหรือแพ้ อยากจะชนะอย่างเดียว อยากจะเก็บเก้าแต้มเต็มให้จงได้ เกมนี้เป็นเกมสำคัญ เป็นรอบแบ่งกลุ่ม แต่ว่าเราเองนั้นก็พยายามอยากที่จะเข้าที่หนึ่งให้จงได้ หากเข้าที่สองไปก็ต้องไปลุ้นต่อนะว่าเราจะเข้ารอบต่อไปได้หรือเปล่าไหม เราเลยอยากจะเป็นที่หนึ่งมากกว่าในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ